สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัยเต้ยเสด็จลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับก็กำลังเดินทางนะครับผม ไปฮับ อ้ายใหญ่เฮ้านะครับ ไปฮับอ้ายไส้เฮ้าครับพี่เข็มครับพี่เข็มกมลชัย นะครับผมวันนี้เรามีนัดกัน นะครับ อ้ายโทรมาหาเมื่อคืนดึกๆนะครับหลังจากที่ บอสโจโทรมานะครับบอกว่า พรุ่งนี้นะครับเพิ่นโทรมาเมื่อวานนะครับดึกๆมื้ออื่นมาสั่นเพิ่นว่า ด่วนเลยที่ชุมแพมาสั่น บอสเพิ่นว่านะครับได้ ฤกษ์ได้ยามนะครับได้ฤกษ์ได้ยาม ไปชุมแพนะครับบ่ทันโดนไอ้ไส้ไงเขาก็โทรมานะครับไอ้เข็ม ก็เลยนัดกันคุยกันนะครับว่า สิเดินทางนำกันนะครับ ไปนำกันก็เลยแวะเขามาหับอายเฮานะครับที่บ้านพักบ้านแพงนะครับมาหับอายไส้ไงเฮานะครับเพื่อที่จะเดินทางไปนำกันนะครับ เดินทางไปชุมแพนะครับไปใส่เสียงนะครับผลงานเพลงมหกรรม ลำเพลินนะครับผมเอา มาหอดแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่าคือบ่เห็นเล่าบัดนี้ คือจังนัดบอกให้ผมมา หาอยู่ห้อง ให้ผมมาหับอย่างดีแหม ลักไปก่อนละบ่เนาะบัดนี้เนาะ โทรถามเล่าก่อนครับพี่น้อง บ่แม่นเลาไปหนีปาผมแล้วบ่นี่ นี่บ่รับหัวโทรศัพท์บัด เอาละเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่รับหัวโทรศัพท์
ฮัลโหล
ฮัลโหลอ้าย อัน
ครับ
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
ออกมาแล้ว
ฮะ
ออกมาจากอเมซอนแล้ว
เอาอยู่อเมซอนบ่เดี๋ยวนี้
แม่นออกมาแล้ว
โอ้ยผมมาฮอดห้องแล้วแม่นี่แม่มาฮอดบ่เห็นฮอดรถบ่เห็นฮอดคนแม่ล็อกกุญแจห้องไว้ต่างหากแม่
ตัวอยู่ไส เอาเมื่อกี้ก็ยังบอกอยู่ว่าอ้ายอยู่โกสุมก็ยังว่า
โอ้ยเนาะผมก็เลิกว่าแต่อยู่บ้านแพงแหมหรือว่าแต่อันอยู่หม้องห้องพักเนาะ ผมมาฮอดแล้วบ่เห็นคนรถก็บ่เห็นล็อกห้องไว้ผมว่าโอ้ยไอ้เข็มไปนี่ป๋าแล้วบ่น้อซั่นดอกว่า ตอนนี้ผมอยู่หน้าห้อง
โอ้บอกโอเคโอเคเดี๋ยว
ฮอดแล้วบ่ครับใกล้ฮอดแล้วบ่
แป๊บแป๊บเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวฮอดโอเค
โอเคครับโอเคครับผม
ครับ
โอ้ตกใจเบิดครับพี่น้องครับเราไปอเมซอนพะนะไปซื้อกาแฟคือใดบุ เออไปก็บ่บอกว่าไปอั่นซื้อกาแฟเนาะ ผมละตกใจเบิดว่ามันไปนี่ป๋าผม <laughs> มาแล้วพี่น้องมาแล้ว <laughs> ฮอดแล้วครับพี่น้องโอ้ยผมละว่ามันไปนี่ป๋าผมแล้วเนาะ <laughs> มาฮอดเอ้าคือบ่เห็น คนรถก็บ่เห็นว่ะ
อันนี้ปลาจั่งใดมันสิขาดได้
นะครับพี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ
สองใส่ได้ไหม
สองชัยนะครับพี่น้องเนาะครับไอ้ใหญ่นะครับมื้อนี้ เป็นเกียรติหลายครับได้ไปอัดเพลงนำกันได้ไปร้องเพลงนำกันครับมหกรรมลำเพลินฮะ
แม่สรุป ร้องเป็นเกียรติหลายหรือมหกรรม
บ่เป็นเกียรติน้องรู้สึกเป็นเกียรติหลายนะบ่ได้ว่า
บ่
เพลงเป็นเกียรติหลาย <laughs> โอ้ยเมื่อคืนนี้บอสโทรมาประมาณ บ่แม่นเกือบตีหนึ่งบ่6 ทุ่มบ่เพิ่นโทรมาว่า
แม่น แม่นแม่นเพิ่นทักมาบอก
น้องว่าซั่นมื้ออื่นมาเด้อว่าซั่นใส่เสียงว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยว่าโอ้ย ตอนแรกก็คิดว่าบอสแล้วว่า 2-3 มื้อเนาะ
อืม
บัดนี้ก็ฟ้าว ตื่นขึ้นมาก็ฟ้าวดิ่งมาเลยแล้วดีใจหลาย นะครับพี่น้องดนตรีโอ้ยมันม่วนครับดนตรีเพิ่นส่งมาให้แล้ว
ได้ฟังแล้วบ่ ยังบ่ทันแล้วเดะนี่
ท่านได้แล้วแต่ว่า กับพ่อได้ เปลี่ยนแนวทางให้เฮาได้ลอง
แม่น
อัดจริงมื้อนี้นะครับพี่น้องดนตรีแบบโอ้ยม่วนเสียงแซกไล่แซกนี่โอ้ย
ไปลำเพลิน
สุดยอดอีหลีครับพี่น้องไล่ลำเพลินนะครับอ่ะจะได้กับเป็นกำลังใจให้นะครับวรชัยแล้วก็อายทรายไงเฮานะครับพี่น้องเนาะนะครับจะได้เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ที่ ห้องอัดชุมแพนะครับฮุงเฮืองเรคคอร์ดนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดินทางกลับรถก่อนนะครับพี่น้องเนาะครับผม
จำได้บ่นี่ จำได้บ่นี่
จำได้ครับ ครับพี่น้องครับมาฮอดจอดถึงแล้วนะครับพี่น้องครับผมที่
รุ่งเรือง
หงเฮือง
เรคคอร์ด
เรคคอร์ดนะครับภาษาไทยก็รุ่งเรือง
บ่แม่นเรคคอร์ดสตูดิโอ
สตูดิโอบ่
แม่น
อ๋อเขาเอาเรคคอร์ดมาแต่ไสซั่นนะ
คิดเอาเว้าเอาว่างั้นนั่นล่ะ
กันว่าของอัดมันสิมีขอดๆลงท้ายด้วยว่าติ
เออ ส่วนมาก
สดมากนะครับ พี่น้องเนาะคือจังอันยังก็มายังก็อันของเฮานี่ ช่องยังก็ ค่ายเพลงเฮานี่แหม
ลำเพลิน Official
ลำเพลิน
ลำอ๋ออัน
ลำเพลินเรคคอร์ดบ่
อินดี้เรคคอร์ดแม่น
นะครับ
ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ก็เลยติดเรคคอร์ดเรคคอร์ด
แม่นแม่น
มานำนะครับ พี่น้องครับ รุ่งเรืองสตูดิโอนะครับ พี่น้องครับ ผมมาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ ครับพี่น้องครับ พามาดูบรรยากาศดีดีครับ ผมบรรยากาศ ชมวิวทิวทัศน์ ภูเขาอยู่ไกลๆครับ มายามใดก็บรรยากาศดีตลอดนะครับที่ ฮุ่งเฮืองครับ เรคคอร์ดเอ้ยบ่แม่นอันฮุ่งเครื่องอันสตูดิโอ นะครับแต่ขอไปทักทาย อาจารย์เพิ่นก่อน บอสเฮากับหัวตาสิออกจากโดมครับ มื้อนั้นพ่อเพิ่นพ้อเต่าอยู่นี่เนาะมื้อนั้นเนาะ เรียกออกเท่าใดกว่าไอ้มื้อนั้นเฮ้อ94บ่เฮ้อ
เต้าเต้า
ฮะ
เต้าเต้า
เต่ามื้อนั้นแหม
แม่นเลขออกเต้าเต้า
99แม่นอยู่บ่ ว่ามันออก94บ่งวดนั้นเฮ้อ
ลอกเราไปนี่
ยังครับ เป็นหยัง แม่นแล้วบอกว่าเอาหวานหน่อยเนาะ หวานหน่อยก็เพิ่นก็สิเมียนบักนาวใส่หลายนั่นแหล้ว
ส่วนบักนาว
มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ โอ้
น้ำ
น้ำนี่ เอาอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กินข้าวแล้วบ่ครับ
เนียนอยู่นะครับ
แน่นอยู่
อัน กินลาบพะนะโอ้ย ผมมีความสิอยู่เลยครับเนี่ย
โอ้กินลาบอืดท้องแล้วครับบัดนี้ นะ ศิลปินที่เพิ่น มาสร้างผลงานอยู่นี้นะครับ ตอนนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะครับ ถือฤกษ์ดีมื้อนี้มาใส่เสียง นะครับ มาใส่เสียงเพลง มหกรรมลำเพลินนะครับ แต่กี้ก็เคยมาเทื่อหนึ่งมาอั่น cover เพลงอัน บรรยากาศของอัดครับ มา cover เพลงจบแบบเท่ๆนะครับ จบแบบเท่ๆมา cover กับมาอัดอยู่นี่แหละครับกับพ่อแหลมกับ ไอ้เข็มพี่วัดเฮามื้อนั้นนะครับ แล้วก็มารอบสองบ่มาใส่ไก่มาใส่ไก่ครับรอบนั้น นะครับ บรรยากาศนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็รอบอสนะครับ
เพิ่นว่าให้ซ้อมเลยซั่นครับ
ซ้อม
ซ้อมถากก่อนเลยซั่น
โอ้ซ้อมโอเคครับผม
อีกชั่วโมงหนึงบ่ครับแล้วจังสิมาฮอดพะนะครับ
แม่นครับอันพอดีจอย LED มาหอดเพิ่นก็เลย
โอ้
ออกมาซ่า มาซ้อมก่อนเนาะไอ้
เดี๋ยวซ้อมแฮงมาเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวเขากัน มาลองซ้อม
เป็นจะได้ถือเลขบ่ครับบางหัน
ว้ายแล้วจัดครับ
บ่
ถือบ่ครับ
มันออกตัวใดคืองวดบางหันเป็น94บ่
เตา
คนละคือคนละงวดบ่ฮะ
อ้าวบังหัน
โอ้ 23เนาะ32บ่บางหัน หรือว่าพวกผมมามื้อใดเนาะ
แม่นมาก่อนมื้อเลขออกนะครับ รางวัลฉลากเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน
23บ้านเลขที่เท่าใดครับ
239ครับ
น่านผมว่าแล้ว
มันออกตัวใดครับ
มันออก32บ่แม่นบ่บางหัน คืองวดที่ก่อนหน้านั้นบ่
1 กันยายนบ่ครับ
แม่นครับ1กันยาเลขออกบางหัน
เอาเสร็จแล้วเฮ้ยเสร็จแล้ว1 กันยา เดี๋ยวด้วยครับ เอา โอ้แม่นมันออก929 332
นั่น โอ้ย
2332เนาะเจ้า
บ่ได้ซื้อบ่ครับ
บ่ครับ
โอ้ยเต่ามาอยู่มาหน้าบ้านอย่างดีมาให้โชค
เนาะเฮามาเมื่อเนาะโอ้ยเนาะ
ครับ
<coughs> แต่ว่าคันแม่นผู้ซื้อเลขก็สิแม่นอยู่ครับคันเฮาสิซื้อมันปีนหน้าปีนหลังหลายรอบมันเบิดเงินหลายนะ
<laughs> ครับก็แม่นผู้เพิ่นซื้อเปลี่ยนเนาะ
ว้ายเขาเจ้าก็สาวอยู่
โอ้ยผมก็ลืมเบิ่งบ้านเลขที่ก็บ่ฮู้จักพร้อมคิดบ่พ้อ บ้านเลขที่เรา ยังก่อนเมื่อกี้นี่นะครับ23อีหลีพี่น้อง239ครับบ้านเลขที่นี่ ออกบ้านเลขที่เพิ่นอีหลี
แม่นบ่
เอาเก้าเออบ่แม่นไอ้เต่าแหม
23 32
แม่นนี่บ้านเลขที่มันเบิ่งเกิง239แหมมันออก32 23แหม
โอ้นี่บ่ โอ้เลขออก32เมื่อกี้นี่ อุ้ยแม่นบ่ เราถูกบ่
บ่ถือเพิ่นเราบ่ได้ซื้อ
โอ้นะครับ เห็นอาจารย์แล้วเหรอบัดนี้
เห็นแล้วเพิ่นบอกว่าบอสโทรมาว่าให้พากันซ้อมท่าว่าซั่น
มีซ้อมแนวใดบัด
แล้วอีกประมาณชั่วโมงกว่าก็ฮอดแล้ว แต่ว่าเฮามาฮอดก่อนเฮา
ซ้อมแนวใดบัด
ก็ซ้อมวอร์มเสียงแหละร้อง ซ้อมไปนั่นแหละใส่ดนตรี
เราก็ร้องแล้วแล้วหั้นก็เมือก่อนเลาโลดจั่งบ่ยากคันเลามามันยาก
ก็สิจั่งซั้นแหล้วคันเรามามันสิยากคือว่าล่ะสิแล้วบ่เป็น
บ่เอาแล้วบัดนี้
<laughs> การทดลองเอาเองนี่ก็
<laughs>
<laughs> แล้วไปพบปานหยัง โอเคนะครับพี่น้องนะครับ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงไว้ส่ำนี้นะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ พี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง นะครับ สู่กรรมสู่ฝ่ายสู่ผู้สุคนกันแล้วกันพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับพี่น้องนะครับ